ครับ สวัสดีครับ ห่างหายไปเมินปะกันแหมแล้วกับครัวไก่ชาววังนะครับ วันนี้เราจะมาเยียะจิ้นลุงอาหารไทใหญ่นะครับ นี่เป็นจะใดนะครับ วัตถุดิบก็มีเนี่ยนะฮะ หมูสับครับ เกิ่งกิโลนะฮะ นี่เราใช้หมูสับเกิ่งกิโล มาติดตามกันเลยครับ ใบมะกรูดนะครับ สักหกใบนะครับ หั่นฝอยเลยนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ซอยละเอียดเลยนะครับ กระเทียมครับ สัก 2 ช้อนนะครับ ฮากผักชีนะครับ 1 จ๊อนครับ ผิวมะกรูดนะครับ 1 จ๊อน ข่า 1 จ๊อน จะไคร้หรือตะไคร้ครับ สัก 4 จ๊อนนะครับ หอมแดงครับ สัก 6-7 หัวนะครับ พริกแห้งนะครับ นี่ผมใส่ 11 เม็ดนะ หรือตามชอบเลยครับ ขมิ้นครับ สองแง่งนะครับ ใส่ไป กะปิสักเกิ่งจ๊อนนะครับ ผงปรุงรสรสหมูนะครับ สักเกิ่งจ๊อนนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใบมะกรูดหั่นฝอยใส่ไปครับ ทีนี้ก็คลุกเคล้าเข้ากันครับ ครับ เรียบร้อยแล้วก็ปั้นเลยนะฮะ ปั้นเป็นลูกกลมๆ พอคำนะครับ หรือว่าประมาณทักเท่าลูกชิ้นเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ เนี่ย นี่นะครับ ตี้ปั้นเป็นลูกๆ ไว้ตะกี้นะครับ ครับผม ครับ ตั้งกระทะฮ้อนแล้วนะครับ เอาลงไปทอดเลยนะครับ ใช้ไฟกลางๆ นะครับ นี่นะครับ คอยคนมาเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับ โอ้โห สีสันสวยงามมาก สุกแล้วนะครับ เนี่ย ประมาณ 10 นาทีฮะ 10 นาทีก็เอาออกได้แล้วครับเนี่ย ถ้าเมินกว่านั้นก็จะแห้งไปนะฮะ นี่ได้ประมาณ 10 นาทีนะครับ เอาออกเลยครับ นี่ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ครับ นี่นะครับ เปื้อนๆ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จิ้นลุงนี่นะฮะ โอ้โห สีสันน่ากินขนาด หอมฉุยเลยครับ นี่จะให้ดูตังในนะครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห หอมขนาดเลยครับ ครับ ไปเยียะผ่อนะครับ รับรองบ่ผิดหวังนะครับ สูตรนี้ สูตรไทยใหญ่นะครับ จิ้นลุง นี่ จิ้มให้ผ่อนะครับ ชัดๆ นี่ครับ สุดยอดครับ เพื่อนๆ ครับ ครับ บ่ผิดหวังครับ ไปเยียะผ่อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ